ครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้หลังจากที่เราไปจากสยามอินเทคซูมาแล้วนะฮะตอนนี้เราหิวกันมากก็เลยนี่ครับมาอยู่ที่ร้านนี้ฮะหลังมช.นะครับซอย เลยวัดอุโมงค์มาซอยหนึ่งนะครับ ถามคนนี้ถามได้เลยว่ารู้จักร้านพระนครไหมเขาจะบอกเลยว่าไม่นะครับ ต้องเดินเข้ามาอีกหน่อยนะครับข้างในซอยตรงซอยพวงสายขอดครับถามว่าร้านพระนครอยู่ไหนเขาจะชี้มาเลยครับในซอยนะครับป้ายเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับร้านพระนครนะครับกับข้าวอร่อยมากบรรยากาศดีๆนะครับร้านนี้ ไม่พอนะครับร้านนี้เจ้าของหน้าตาดีด้วยนะครับร้านนี้ขอบอก confirm ฮะ confirm เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าไปดูว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะครับ หลังจากที่ได้ดูบรรยากาศภายในร้านแล้วนะครับสำหรับร้านพระนครนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยฮะมันก็ถึงคิวอาหารแล้วนะครับแล้วตอนนี้นะครับเมนูเด็ดของร้านพระนครนะครับที่มาแล้วเนี่ยไม่สั่งไม่ได้เลยนะฮะมีเด็ดๆเลยนะครับก็คือไก่ทอดน้ำปลานะฮะปลาทับทิมนึ่งซีอิ๊วต้มแซ่บซี่โครงหมูครับแล้วก็ต้มกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับยังไงเดี๋ยวอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยเราต้องมาลองพิสูจน์กันเดี๋ยวมาเจอกันในช่วงหน้านะครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้นะครับอาหารก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ครับผมมี3เมนูเด็ดนะฮะของร้านพระนครครับก็คือไก่ทอดน้ำปลาครับแล้วก็ต้มแซ่บซี่โครงหมูฮะแล้วนี่ครับสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยคุณผู้ชม กุ้งอบวุ้นเส้นครับ แต่ว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยผมยังบอกไม่ได้ผมยังไม่ได้กินแต่ตอนนี้ผมไม่อยากคุยกับคุณผู้ชมละผมขอกินก่อนนะฮะจะได้ไม่ต้องมีใครมากวนใจผมนะครับไปละจะกินก่อนแล้วนะ ครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับหลังจากที่เราทานข้าวไปเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ฟังเพลงสบายๆจากร้านพระนครแล้วนะครับอีกหนึ่งมุมครับที่ผมอยากให้คุณผู้ชมมาดูนะฮะก็คือนี่ครับมุมของที่ระลึกนะฮะก็คือนี่เลยมีของเล่นเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นขวดโค้กกระป๋องฮอนนะครับ เราไม่ขายนะครับเราให้ฟรีนะครับ <laughs> อยากได้เอาไปเลยถ้าคุณเอาได้คุณเอาไปเลยนะครับแต่ตอนนี้ครับผมมีหนึ่งอย่าง นะครับที่ผมชอบมากผมเห็นแล้วแบบ โดนอ่ะนี่ครับเสื้อ แต่ถ้าอยากรู้ว่าเสื้อเนี่ยมายังไงมีความเป็นมายังไงผมขอเชิญคนนี้ครับคุณผู้ชมผมบอกให้ก่อนนะคุณอย่าตกใจถ้าคุณคิดว่าคุณเจอโดมหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ ผมขอแนะนำเลยครับเจ้าของร้านพระนครครับพี่จานะครับขอเสียงตบมือนิดนึงนะครับสวัสดีครับพี่จาสวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่จาครับก็ผมอยากถามนิดนึงว่า เสื้อเนี่ยมายังไงนะครับ
เสื้อนี่แหละจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้ร้านเราป๊อป มันเป็นงานมันจะมีงานสมัยก่อนเขาเรียกว่า pop art เป็นของแอนดี้วอร์ฮอลเป็นกระป๋องซุปเป็นกระป๋องซุปแคมเบลซุปนี้เราคิดว่าเอ๊ะถ้าร้านเราป๊อปขนาดนั้นแล้วอ่ะเราก็ประชดร้านเราเข้าไปว่าจริงๆพระนครอ่ะป๊อปมากคือเนี่ยเป็นคล้ายๆแคมเบลซุปเราเอามาล้อเลียนเป็นพระนครซุป
อ๋อก็มาจากซุป
ใช
โลกอะไรนะแคมเบลป่ะฮะเหมือนไหม
่ แคมเบลซุปใช
มานั้นนะฮะพี่จา
่ ใช่แล้วก็เป็น pop art ทำออกมาให้เป็นร้านเลยป๊อปครับประมาณนั้น
เสื้อนี้มีสีเดียวหรือเปล่าฮะหรือว่ามีหลายสียังไงครับ
มีสามสีครับมีสีดำสีแดงแล้วก็สีขาว
โอเคสามสีมีแล้วเนี่ยแบบว่ายังไงมีแบบว่า
ถ้าพี่ใส่จะเป็นอย่างนี้เลยนะ
มัน ใส่แล้วเป็นยังไงฮะ
เป็นอย่างนี้เลยหุ่นอย่างนี้เลยใช่ตึมตึมมากตึมมากตึมมาก
อกตุ้ม เต็มมากนะครับ โอเคก็เป็นครับผู้ชมเราถึงทราบถึงที่มาของเสื้อแล้วนะครับสำหรับเสื้อพระนครนะครับถ้าสนใจไงก็มาที่ร้านนี้แต่ก่อนอื่นเลยนะสุดท้ายเนี่ยไงผมจะให้พี่จานะครับช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับร้านพระนครนิดนึงครับ
ครับก็ถ้ามาเชียงใหม่นะครับก็หลายคนอาจจะงงว่าทำไมพระนครอยู่ที่เชียงใหม่ต้องมาดูครับแล้วจะหายงงว่าทำไมพระนครถึงมาอยู่เชียงใหม่ได้ครับ ถนนสุเทพหลังมชครับผมตรงมาเรื่อยๆหลังมช ตรงมาจะมีซอยวัดอุโมงค์เราไม่ต้องเข้าไปในนั้นคือจะเป็นซอยหลักแต่ว่าเลยซอยวัดอุโมงค์มาหนึ่งซอยจะเจอเซเว่นเจอเซเว่นปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับสักประมาณ50 เมตรก็เจอแล้วครับอยู่ซ้ายมือ
ฝากร้านพระนครไว้ในดวงใจอ้อมกอดคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราจะไปไหนกันต่อต้องคอยดูช่วงหน้าแต่ตอนนี้ต้องขอขอบคุณพี่จาก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับครับ